สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ตามคำเรียกร้องครับสำหรับผู้ที่ถ้าฟังนิทานกล่อมพะเยว่ามีนิทานกล่อมมาบอกสู่ฟัง
นิทานกล่อมอ่าไปในแนวแบบว่าตลก กุ๊กกิ๊กบ่หรือว่า
อืม
นิทานไปในแนว
แนวผู้เฒ่าผู้เฒ่า
แนวข่อยมักหั่นบ่
นั่นละ จะมาหยัง
ประมาณแนวนั่นล่ะ
เออเอาอาจารย์ให้เจผ้า เอฟ ซี เจผ้าก็อยากฟังอ่าเรื่องนี้พี่อยู่ว่าพ่อใหญ่ศรีนี่อ่าเราในเมียรวยวันเถาะอยู่นำกันมาหาเงินหาทองจนรวยแต่ว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่อันนี้น่ะเป็นคนขี้โกงจังหน่อยเด้
พ่อใหญ่ศรีนี่บ่
แม่นเพิ่นไปพ้อผู้สาว
อืม อืม
อ้อๆเขามาเรียกป๋าขาป๋าขาเพิ่นก็เพิ่นก็อ่อนซ้อนเขาบัดนี้เพิ่นก็เลยเปเปได้แล้วเมียก็ให้บัดทีนี้เราก็เลยเรียกระหว่างเมียเฒ่ากับเมียสาวเจ้าว่าเราสิเรียกเมียหยังบัดนี้
อืม เอ้าเขาก็ต้องเลือกเลือกเมียสาวตัวเนาะ
แน่นั่นบ่ล่ะคันแม่นคันแม่นพ่อใหญ่ว่านี่บ่เอาได้พ่อใหญ่ว่านี่เรียกเมียกกเมียเข้าได้อีหลีเด้
แม่น เอ้า โอ้
พี่น้องเสียบ่นี่
เมีย เมียของเมียเข้าพี่น้องเชื่ออยู่แต่เขาบ่เชื่อ
พ่อใหญ่ศรีเรียกผู้สาวบัดที่เฮ็ดจังไดจังสิได้อยู่กับผู้สาวบัดนี้ก็ต้องจัดการอีนางเมียเฒ่า
เออ เออ
อืมคันเจ้าของสิลงมือเองเจ้าของก็ลงบ่ได้ก็เลยจำเป็นต้องไปหาจ้างคนมาจัดการ
อ่า อืม
เข้าใจว่าเขาว่า
อ่า
อ่าจ้างคนมาว่าซั่นก็เลยมีนายพรานผู้หนึ่งเป็นพรานเฒ่าที่อยู่บ้านอันนั้นล่ะอ่าเคยแต่ไปล่าในป่า
เข้าใจ อืม
แต่ว่าบ่เคยจัดการคนแต่ก็อยากได้เงินพระยศรีนี่ให้เงินหลายก็เลยสอนว่าเฮ็ดจังไดล่ะจัดการคนเฮาเคยจัดการตั้งแต่ของป่าสัตว์ป่าว่าซั่น
อืม เออ อ่า
พระยศรีก็เลยว่ามันคือบึกแท้
อืม
มึงก็ใส่หัวใจล้วนตัวโป้งโลดว่าซั่น
อืม
เอ้าแล้วหัวใจคนมันอยู่สังเกตหม้องใดอยู่จุดใดพิกัดใดว่าซั่น
เออข้อยก็โอ้ยข้อยก็สงสัยอยู่เด้ว่าหัวใจคนมันอยู่พิกัดใดตรงใด
พระยศรีก็เลยว่าก็อยู่หม้องหัวนมทั้งซ้ายนั่นเด้
โอ้หัวนมทางซ้าย
แม่นพอตกแลงมาพอได้พิกัดเรียบร้อยก็นัดเวลาเวลากันตอนนี้ล่ะเมียสิไปอาบน้ำว่าซั่นเออสมัยเก่าบ่มีห้องน้ำเด้อาบน้ำแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
อ่าที่นายอันนี้เราก็เฒ่าแล้วแม่นบ่
อืม
เราก็ถอดสไนออกแล้วก็ไปอาบน้ำโพทวนทวนทวนพ่อใหญ่อันนี้ก็ดึกเข้าไปสองโป่งอยู่ใส่หัวนมทั้งซ้ายเลย
โอ้เสร็จเลยแม่นบ่
บ่เป็นหยังหามเข้าโรงพยาบาลรอดเสย
เอา เอาเรามีของดีบ่
บ่บ่มี
เอาเรามีหยังว่าเราคือจั่งรอด
ก็ผู้เฒ่านมย่านลงมาถือซื้อสวงพะยานั่นก็ดึกเข้าสวงข้างซ้ายสองนัดพ่อใหญ่ศรีบอกให้ยิงหัวนมเนาะแล้วมันก็ย่านลงนี้ผู้เฒ่ามันบ่ล่ะแป้งแป้งเขานี่เข้าโรงพยาบาลรอดเสย
ว่าได้ในบอกว่าใจอยู่ตรงหัวนมเนาะแสดงว่าเรารอดดีโอ้ข้อยก็สิบ่ปานนั้นบ่เบิ่ง
ครับผมนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งบางทีการที่เรานั้นนมยานก็มีประโยชน์เหมือนกันเนื่องจากฆาตกรจะมาทำร้ายหัวใจโดยการใช้หัวนมด้านซ้ายพิกัดมาแทกมาวัดไม่ได้เนื่องจาก
ไม่ได้ผลแล้วอันบ่
มันมาอยู่ตรงแอล
สรุปแล้วพ่อใหญ่ศรีเลยบ่ได้เมียเด็กน้อยจ้อย
บ่ได้เมีย ติดคุกจ้อย ขอได้รับความขอบคุณจากเพจพ่อใหญ่วาให้เสียงภาษาไทยโดย แหลวพันโตนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ